ดิฉันในนามของ สมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณ นะคะท่านผู้หญิงภรณีมหานนท์คุณหญิงกอแก้วบุญญจินดาแพทย์หญิงวันทนีย์ วัฒนะคุณพจมานพุ่มพันธุ์ม่วงแล้วก็ คุณแม่รำไพสิงหรานะคะณอยุธยานะคะ พวกเราต้องขอกราบพระคุณที่ท่านสละเวลามาเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเรานะคะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าสิ่งที่ท่านวางแนวทาง ให้กับพวกเรานะคะก่อตั้งสมาคมแม่บ้านตำรวจจนมาถึงวันนี้เนี่ย ครบ36 ปีนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะภายใน2 ปีเนี่ยก็คิดว่า พวกเราเนี่ย ทำอะไรร่วมกันมาเยอะ นะคะ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ นะคะบางอย่างก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เคยทำบางอย่างก็รู้สึกว่าโอ้กลัวนะถ้าเราจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ วันนี้เนี่ย พวกเราทำมันสำเร็จ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ เราทำมันสำเร็จเนี่ย ได้เนี่ย เป็นเพราะว่า อย่างเมื่อกี้ที่กล่าวไป เราทำด้วยใจ เราใช้ใจอย่างเดียว ถ้าเรามีใจเราอยากทำอะไรเนี่ยเราทำได้หมด อย่างที่พูดตอนท้ายเราก็เชื่อเลยว่าพลังของพวกเรา เราทำได้ นะคะสิ่งที่เราทำ ในปี2 ปีนี้เนี่ย ก็คิดว่าเป็นมิติใหม่ของทางสมาคมแม่บ้าน ที่เราอยากจะทำอะไร ให้มันจับต้องได้ อย่างที่พูดถึงก็คือว่าการแจกเงินแจกของเนี่ย มันแจกดีใจณวันรับแต่การที่เราจะแจกโอกาสเนี่ยมันสำคัญมากกว่า โอกาสตรงนี้เนี่ยจะอยู่กับเขาอย่างยั่งยืน เราจะช่วยเขาไปได้ตลอด รอดฝั่งสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอ่ะ ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ไม่สามารถทำได้เลย วันนี้ต้องขอขอบคุณ เห็นถึงพลังของพวกเรา ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขออนุญาตว่า สิ่งอะไรที่คิดว่ามันทำแล้วทำได้ดี ก็ขอให้เก็บไปแล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้น อะไรที่คิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับบริบทในอนาคต ก็ไม่จำเป็นต้องทำ ถ้าคิดว่าอะไรที่มันดีก็ทำต่อไปนะคะ ก็วันนี้ขอฝากไว้ตรงนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมาก แล้วก็ คิดว่าอย่างน้อยวันนี้จะสร้างความอิ่มใจนะคะ ความสุขใจที่พวกเราได้ทำอะไรร่วมกันมาตลอด 2 ปี ก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้หญิงภรณีมหานนท์ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานครบ3รอบของพวกเราในวันนี้นะคะก็เป็นสาวสะพรั่งที่มีผลงานดีเด่น เห็นแล้วก็ชื่นใจว่าเราได้มาไกลและมาถูกทาง และเป็นที่น่าภาคภูมิใจมาก ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งในความสำเร็จก้าวหน้าเป็นอย่างดี ที่เห็นในวันนี้นะแล้วก็ขออวยพรให้ ความสำเร็จและก้าวหน้า ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของครอบครัวและกับสังคมข้างนอกเป็นไปเช่นนี้ตลอดไปและมากยิ่งยิ่งขึ้นขอบคุณค่ะ
ฝากความรักความห่วงใยมาเป็นเสียงเพลง
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้หญิงภรณีมหานนท์นะคะสำหรับ
เพลงนี้จะบรรเลงด้วยรักจากใจถึงใจ หากมีเรื่องใดที่ทำให้เธอกังวล ฉันคนนี้เอง จะคอยช่วยเธอแก้ไข และอาจบางครั้ง ที่เธอต้องไปห่างไกลโปรดจงรู้และจงมั่นใจ ฉันรอเธอทุกเวลา ด้วยตำรวจไทย หัวใจต้องกล้าแกร่ง ขอเสริมด้วยแรง รักและแรงศรัทธา
สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
ให้เป็นแสงจันทร์เป็นหัวใจไม่บน
เราจะทำอะไร ที่มันเกิด
สักครา
Impact
อืม
เธอสมปราร
ที่จริง
อืม
ถนา
จริง
เกิดประโยชน์สูงสุด
ฉันภูมิใจอยู่
เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
เบื้องหลัง
ให้กับครอบครัว
เธอ
อย่างแท้จริงและยั่งยืน
เห็นภาพการเงินในอนาคตที่ดีในชีวิต
มีการวางแผนการเงินในอนาคต
หลังเกษียณอายุราชการค่ะ
พาตัวเอง
ครับ
ดำรงชีพได้ด้วยตัวเองแล้วก็แบ่งเบาภาระของครอบครัวได้
ครับ
นั่นคือสิ่งที่โครงการพยายามมุ่งหวัง
หากมีเรื่องใดที่ทำให้เธอกังวล ฉันคนนี้เอง
เราเลยเห็นถึงความใส่ใจของคุณพรจริงๆนะครับที่ตั้งใจทำเพลงนี้จริงๆให้ออกมาเพราะจริงๆนะครับก็ผมว่าส่วนหนึ่งไม่ใช่ มาจากตัวผมที่ทำให้เพลงนี้ มาเป็นเมโลดี้ที่ไพเราะหรือเนื้อเพลงที่ไพเราะนะครับผมว่าส่วนใหญ่เลยน่าจะมาจากคุณพรที่ทำให้บทเพลงนี้มีความหมายที่ดี มีความไพเราะที่สวยงามผมว่าสามารถใช้ได้ตลอดยาวนานเป็นถึง10 ปีเป็น100 ปียังได้เลยนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้คุณพรด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้ครับ
เดือดร้อนเป็นที่พึ่งของสังคม
ครับ
พวกเราคือแม่บ้านตำรวจสร้างองค์กรสมาคมสัมพันธ์ สมาคมแม่บ้านตำรวจนั้น เรามุ่งมั่นทำความดีเพื่อแผ่นดินสีกากีที่ภาคภูมิใจ เสริมพลังด้วยช้างเท้าหลัง แม่บ้านตำรวจไทยขอเคียงข้างสร้างความฝันความหวังสร้างสังคมให้เป็นสุข พวกเราคือแม่บ้านตำรวจสร้างองค์กรสมาคมสัมพันธ์ สมาคมแม่บ้านตำรวจนั้น เรามุ่งมั่นทำความดีเพื่อแผ่นดิน สีกากีที่ภาคภูมิใจ เสริมพลังก้าวไปด้วยกัน แม่บ้านตำรวจไทยขอเคียงข้างสานความฝันความหวังสร้างสังคมให้สุขี สมาคมแม่บ้านตำรวจ ขอยืนหยัด ทำความดี พวกเราคือแม่บ้านตำรวจสร้างองค์กรสมาคมสัมพันธ์ สมาคมแม่บ้านตำรวจนั้น เรามุ่งมั่นทำคว ดีเพื่อแผ่นดิน สีกากีที่ภาคภูมิใจ เสริมพลังก้าวไปด้วยกัน แม่บ้านตำรวจไทยขอเคียงข้างสานความฝันความหวังสร้างสังคมให้สุขีสมาคมแม่บ้านตำรวจ ขอยืนหยัด ทำความดี พวกเราคือแม่บ้านตำรวจ สร้างองค์กรสมาคมสัมพันธ์ สมาคมแม่บ้านตำรวจนั้น เรามุ่งมั่นทำความดีเพื่อแผ่นดิน สีกากีที่ภาคภูมิใจ เสริมพลังก้าวไปด้วยกัน แม่บ้านตำรวจไทยขอเคียงข้างสานความฝันความหวังสร้างสังคมให้สุขี สมาคมแม่บ้านตำรวจ ขอยืนหยัด ทำความดี
ว้าว สวยงามมากค่ะ